อ่ะ คิดซะว่าพี่ให้แล้วกันนะ เอามาคืนพี่ด้วย เอาไปเอาไปเอาไป ถือว่าพี่ให้พี่ให้พี่ให้ จอดอยู่ข้างหลังนะ อ่ะเล่นตบแขกก่อนไหม ดีใจนะดีใจนะ เลยคิดว่าก่อนได้สร้อยเราจะตะครุบเลยไหมล้วง กอดเลยนะไว้เต็มที่ไว้เต็มที่ ออกไปเนี่ยระวังไอ้พวกนี้ดักตบนะ พี่ดูแล้ว มิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับ ครับ เดี๋ยวหลังไม่ต้องเสียใจกันไปนะครับวันในยังไงวันนี้อิ่มเอมไปกับบรรยากาศแน่นอน และเดี๋ยวหลังจากแจกของนี่โชว์พิเศษพิเศษที่วันนี้เนี่ยหลายๆคนเตรียมมาถ่ายรูปกันเนี่ยเดี๋ยวได้ชมกันแบบเต็มๆนะครับ เนี่ยถ้าเราใช้เป็นเชือกกล้วยไม่มีปัญหานี้หรอก จริงไหมครับพี่ครับดูแต่กล้องเราใส่เชือกกล้วยกันทั้งนั้นไม่มีปัญหาเลยกันงูได้ด้วยใกล้แล้วจียองบอกใกล้แล้ว บอกเขาว่าขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์ตั้งใจอย่างเงี้ย เป็นผมกระชากขาดไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยเย้ เอาแล้วครับ <laughs> สุดยอดมากเลยครับผมอ้าวน้องยีนพร้อมแล้วนะหายใจลึกๆนะ ทำได้วันนี้ไม่มีโอกาสอีกแล้วนะ ไป ลมหายใจยัดหน้าด้วย ยินดีด้วยนะจ๊ะยีน 4,000 นะ 4,000 อย่าให้ต่ำกว่านี้ อ้าวกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กคะหายใจลึกๆนะกุ๊กกิ๊กพุ่งเหมือนนักรักบี้อ่ะพุ่งแพ็คเลยนะ ไปค่ะ มืออย่าหยิกอย่าหยิก โอเคโอเคขอบคุณกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับผม เอาละครับ